ก็สวัสดี FC นะครับ สวัสดี FC วันนี้ผมจะพา FC มา ปลูกต้นมะเขือกันนะครับ ประมาณ สัก1,000ต้นนะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้700ต้นนะครับ แล้วอีกประมาณ45วันจะมาเจอนะครับว่า ต้นมะเขือ จะสวยงามหรือเปล่าจะมีผลดกหรือไม่ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
อันนี้ก็มะเขือนะครับ ผมก็ได้เอาขึ้นกระบะรถแล้วนะครับ ต้นสวยๆเลยนะครับ ต้นสวยๆนี่ครับ นี่ก็ขุดหลุมไปพางนะครับ ปลูกไปพางนะครับ บรรยากาศดีนะครับตอนเช้าๆ ปลูกในสวนยางนะครับ ปลูกในร่องยางนะครับ นี่ เราก็ได้ขุดหลุมไว้นะครับ ขุดหลุม ไปเรื่อยปลูกไปเรื่อยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ แผงละ104ต้น ปลูกแป๊บเดียวนะครับปลูก2คนนะครับ ขุด1คนนะครับ นี่ครับต้นสวยๆเลยนะครับ เอาลงดินนะครับ นี่ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาตอนเช้าๆนะครับ ตอนเช้าๆแต่ก็แดด เยอะนะครับแดดก็เยอะอยู่ นี่ครับ <coughs> ดินสวยนะครับ ดินสวยมาก ดินก็เป็นดินร่วนนะครับ ได้ลงจานนะครับแล้วก็ปลูกยาง นี่ครับบรรยากาศ มืดฟ้ามืดฝนครึ้มๆมาแล้วนะครับ ปลูก แล้วถ้ามีฝนดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นลำห้วยนะครับ ในป่าข้างล่างเป็นห้วยนะครับเป็นลำธารนะครับ มีน้ำนะครับใกล้น้ำดีที่ใกล้น้ำนะครับ
เดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับที่ผมปลูกตะกี้นะครับร้อนมากครับตอนนี้โหโคตรร้อนเลยครับ นี่ครับ ฝนก็กำลังจะตกนะครับ แดดร้อนมากครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า นี่ครับต้นสวยๆนะครับโอ้โหลมดีครับ ดูต้นสิครับ ฝนตกให้หลายวันนะครับ ดิน ก็นวล ขุดง่ายนะครับ ต้นสวยๆนะครับ ตอนนี้ก็ไปแล้วประมาณ ก็ประมาณสี่แผงครึ่งนะครับ 200 400 กว่านะครับ ร้อนมากครับ ต้องหยุดก่อนครับ เดี๋ยวต้นจะตายนะครับ นี่ครับ อีก 15 วันนะครับ อีก 45 วันก็เจอกันนะครับ แต่ตอนนี้ก็ราคาลงไปอีกแล้วนะครับ ปลูกในสวนยางนะครับ ปลูกในสวนยาง ลมดีมากครับ ครึ้มๆ ฝนมาแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ปลูกแค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ไหวนะครับ ร้อนมากครับ ก็ฝาก FC กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวอีก 45 วัน ผมจะพามาดูผลนะครับว่าสวนลูกเขือของผม สวนมะเขือของผมนะครับ จะรอดไหม <laughs> จะรอดไปสักกี่ต้น จะได้ผลผลิตสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ารู้ข่าวว่าตอนนี้ราคาลงอีกแล้วนะครับ อย่าให้ต่ำกว่า 10 บาทก็อยู่ได้แล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องขอลากลับบ้านก่อนนะครับ ไม่ไหวนะครับ ร้อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าต้นจะสวยขนาดไหนอีก 45 วันนะครับ อีก 45 วันเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่าต้นสวยขนาดไหน ไปครับ